durianism คือคาเฟ่ทุเรียนแห่งแรกของโลกที่น้าโทนี่เคยไปมา ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ข้างในคาเฟ่จะมีเมนูอะไรที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนบ้าง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ
นะครับ อันนี้ก็คือนะครับมาตาม Google Map นะครับ เป็นร้านคาเฟ่ทุเรียนนะครับ เพิ่งเคยไม่รู้จักไม่รู้เหมือนกันนะว่าคาเฟ่ทุเรียนมันมีคาเฟ่กับเขาด้วยนะครับ แล้วอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ก็ไปจอดรถที่วัดอะไรนะครับแอดมินตะกล้อง ฮะ ตะกล้องเนี่ยครับวัดตรงเนี้ยสวยด้วยนะครับ แล้วก็เดินมานะครับ เป็นแบบคล้ายๆถนนข้าวสารที่กรุงเทพเลยดิฝรั่งเยอะด้วยนะครับดูดิเนี่ยฝรั่งกันนั้นเลยเนี่ยลาวาน่าโฮเทลอะไรเนี่ยนะครับ ฝรั่งเต็มไปหมดแล้วก็มีวัดสวยๆนะครับ น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยว ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเรียกอะไรนะ ครับ แต่ว่าเป็นเขตแบบ ชุมชนเลยแหละนะครับ แล้วมีทุเรียนมาอยู่ใจกลางเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ไป
รูปอะไรละ
นี่นะครับผมถึงแล้วครับ durianism นะครับดู durianism คาเฟ่นะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่ ก็คือร้านนะครับ durianism คาเฟ่ นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่นี่ครับ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับ ข้างๆตรงข้ามกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับไป นะครับ เข้ามาด้านใน นะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลอะไรด้วย
จะสัมภาษณ์ไปนิดนึงได้ไหม
ครับได้ครับ
นิดนึงก็คือมาเป็นมายังไงถึงเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมาได้
อ๋อตอนแรกก็คือ เจ้าของร้านผมเนี่ยก็คือเขาชอบทานทุเรียนแต่ก็เขาไม่รู้จะไปทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเออลองทำธุรกิจเกี่ยวกับทุเรียนดีไหมอย่างเงี้ยครับก็เลยเปิดร้านทุเรียนครับผมตอนนี้อันนี้เป็นแฟรนไชส์ครับผมก็คือเราไปเป็นแฟรนไชส์ครับเราซื้อแฟรนไชส์เขามาก็คือ
ครับ อ๋อ อืม ฮะ อ๋อ
เจ้าของแบรนด์เขาอยู่ที่จันทบุรี
อ๋อครับผม
ครับผม ใช่ผมแล้วก็เราก็มาเปิด
อ่าฮะ ก็แสดงว่าทุเรียนก็คือจากจันทร์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ใช่
อ่า แล้วอ๋อก็คือมีสาขาเดียวที่เชียงใหม่
อ๋อถ้าเชียงใหม่เนี่ยจะมีแค่สาขาเดียว
ที่สาขาเดียว
แล้วก็มีที่ไม่แน่ใจว่าเชียงรายก็จากต่างจังหวัดก็มี ใช่ครับ
อ๋อทุเรียนนี้ซึ่งก็คือหมายถึงว่าฝังในเส้นเลือด
อาใช่ครับ
ประมาณนั้นเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่
อ๋อโอเค
น้องๆทุกคนก็ที่ทำงานอยู่นี่ก็คือชอบกินทุเรียนอยู่แล้วอืม
ครับผมแล้วเห็นฝรั่งเยอะเลย
ฝรั่งเยอะมากครับผม
ฝรั่งก็กินเหรอ
เราย้ายมาตรงนี้ใช่ครับฝรั่งส่วนใหญ่เขามาชิมครับผมมาชิมว่ารสชาติเป็นไงอย่างเงี้ยครับแต่บางคนก็ชอบทานเลย
อ่า อ๋อ แล้วตรงนี้มันเหมือนคล้ายๆถนนข้าวสารที่กรุงเทพเลยหรือว่ามันดูมันคึกคืนมากเลย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือทำแต่ว่าวันที่จะมีถนนคนเดินด้วยเขาจะปิดถนน
มัน รอ
ใช่ครับเขาจะปิดถนนแล้วก็
เขาเรียกตรงนี้คือถนนคนเดินนะ
ใช่ครับจะเป็นถนนคนเดินหมดเลย ยาวจนถึงไฟแดงข้างหน้านู่นเลยครับ
อ๋อ อ่า
ใช่
โหแล้วเราทำเลตรงนี้เลยหัวมุมเลย
โอ้มุมเลยคือดีมากครับเราก็เพิ่งย้ายมานะครับผมเราเพิ่งย้ายมาได้2
เปิด
เดือนเราย้ายมาเดือนมกรา ตอนแรกเราอยู่ในเมืองแล้วก็เราย้ายมาตรงนี้
อ๋อ อ่า อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับแต่เราเปิดได้ประมาณปีนี้น่าจะเป็นปีที่3
ปีที่สามแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้มาเริ่มมีเมนูอะไรครับ <laughs> เมนูอะไรเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงปิดไว้นิดนึงครับ มีเมนูอะไรแนะนำ
อ๋อไม่นำนะครับ
ก็คือเป็นทุเรียน
จะเป็นทุเรียนเลยครับผมจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนเลยก็คือ spread ตัวนี้เลยครับจะเป็นsignature
ทุเรียน ทุกอย่างของทุเรียนเลย
ของร้านเลยเดี๋ยวก็มี รองลงมาก็คือปินซูครับผมอันนี้ต่างชาติจะชอบทานมากก็คือปินซูทุเรียนใช่ครับผมพรีเมียมเลยใช่ครับผมก็
ฮะ บิงซู บิงซูทุเรียนก็คือไอติมอะนะ โอ้
เหมือนน้ำเกล็ด
อ่าฮะอ่าฮะ
เครื่องทำปินซูออกมาครับใช่
โอ้ โอเค
ครับ
นะครับ
ก็ลองลงมาปุ๊บก็จะเป็นทุเรียนพิซซ่าทุเรียนพิซซ่า
อ่า พิซซ่าพิซซ่าทุเรียนก็มี
ใช่ครับผม
โอ้โห
แล้วก็มี toast ครับผม
อ่าฮะ อ๋อ โอ้โห
ใช่ครับแล้วมีเค้กทุเรียนหรือก็มีไอติมทุเรียนด้วย
มีพิซซ่าทุเรียน เค้ก โอ
ทุกอย่างจะเกี่ยวกั้บทุเรียนครับส่วนใหญ่ครับ
อ๋อเป็นคาเฟ่เนาะ
ผม ครับนี่ก็จะเป็น
นะครับ เออเออมีนี่นี่นี่
ครับทุเรียนอบชีสครับผม
อบชีส
ใช่ครับ
โอ้ นี่ครับแล้วมีทั้งปีเลยเหรอทุเรียนเนี่ย
อ๋อทุเรียนจะมีทั้งปีครับผม
เออ
อยู่ที่ในฤดูกับนอกฤดูก็คือรสชาติมันก็จะต่างกันประมาณ สัก20%ใช่ครับในฤดูที่จะถึงนี้เมษาพฤษภานี้ก็รสชาติก็จะดีกว่า
อ๋อ
หวานกว่าหอมกว่าแต่ถ้านอกฤดูก็ตามนั้นครับไปก็คือจะ
ครับ มันเอาฟรีซไว้เหรอหรือไง
ไม่ฟิตครับผมเนื้อทุเรียนก็คือเราจะ
อ่า
เขาจะส่งมาให้เราเลยครับเป็นเนื้อทุเรียนสดเลยไม่แช่ฟิตครับไม่มีฟิตเลย
อ๋อเนี่ยนะ ไม่ได้ฟรีซใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ฟิตแล้ว
แต่ว่าอาจจะ ที่อื่นบ้างที่จันทร์บ้างอะไรอย่างงี้เอ้ย
ใช่ครับผม
ที่ใต้บ้างอะไรแล้วแต่ช่วงใช่ไหมครับ
ใช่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  ใช่ใช่ครับผมแต่เขาจะมีส่งให้เราทั้งปีเลย365 วันเราจะมีขายตลอด
อ๋อ อ๋อ แล้วมีขายเป็นลูกไหมฮะ
อ๋อเป็นลูกไม่มีครับผม
ก็คือแกะเนื้อเอาเนาะ
ใช่ครับเราจะขายเป็นภูเลย
ขายเป็นภูเป็นภูอ๋ออันนี้ก็คือเป็นเนื้ออย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อแล้วอย่างนี้อะไรครับเนี่ย
พานาคอตต้าครับทุเรียนพานาคอตต้า
พานะ อ๋อครับผมอืมอืมอืม
ทุเรียนพานาคอตต้าแล้วก็อันนี้จะเป็นชีสเค้กครับผมแล้วก็ทุเรียนเค้กแล้วก็
โอ้ เออ
ทาร์ตครับผมทาร์ตทุเรียน
โอ้ โห
ครับผม
คนรักทุเรียนนี่คือ
ครับผมมาร้านนี้คือจบเลยใช่ครับ
ต้องมาเลยนะ ครับต้องมาเลยที่นี่นะครับมีทุกอย่างที่ทุเรียนเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเอาไปทำทุเรียนเอาไปทำอะไรได้มีหมดเลย
ใช่ครับผมนี่ก็
นะครับอือกาแฟยังมีเลยอ่ะเฮ้ย
ใช่ครับนี่กาแฟทุเรียน
เฮ้ย กาแฟทุเรียน
ลูกค้าคนจีนชอบทานมาก
อ๋อ
ครับผม
ก็คือกาแฟกับผสมกับทุเรียนเหรอ
ใช่ครับเราจะมีเป็นผงทุเรียนครับก็คือทำมาจากทุเรียนนั่นแหละเป็นผง มีนมข้นนมอะไรผสมนะครับแต่
โลโอ้ นะครับนี่ครับสุดยอดเลยนะ
ครับ
โอ
แล้วก็เมนูข้างหลังก็จะแบบเอาให้รองรับแบบลูกค้าที่ไม่ทานทุเรียนเงี้ยฮะก็คือจะมีกาแฟธรรมดาธรรมดาใช่ใช่
้ อ๋อ เออเออด้านหลังก็จะมีพวกข้าวพวกอะไรอย่างนี้
ใช่ครับกับข้าว
อืมกับข้าวทั่วไป
ครับ
นะครับอ๋อโอเค เอาอะไรเดียววันนี้ เอาพิซซ่าดีกว่า
ได้ครับผม
พิซซ่าทุเรียน
ได้ครับ
มีกี่หน้า ก็คือมีหน้าพิซซ่าทุเรียน
อ๋อมีหน้าเดียวครับคือหน้าทุเรียนเลยใช่ครับก็คือกินกับน้ำกะทิเนี่ยครับผมจะมีกะทิ
อ๋อ โอเค ได้ไหมได้ไหมได้ไหมพิซซ่าทุเรียน
ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับผม
แล้วก็มีอะไรอีกเอาเป็น
ถ้าเป็นเครื่องดื่มก็จะเป็น creamy smoothie ตัวนี้จะขายดีมากครับผมก็คือใช่ครับผม
อันนี้นะ
signature ของร้านเราเลยก็ว่าได้นะ
signature เลย
ใช่ครับผม
เอาครับ creamy นี่เอาตามแนะนำเลย
ครับผม
<laughs> เอ็มอะไรเอา
เออ
เอ็มอะไรแอดมินเอาอะไร
กาแฟทุเรียน ได้ครับผมลูกค้าหวานประมาณไหนดีครับหวานน้อยหรือ หวานน้อยนะครับ
เอาข้าวได้เลยกินข้าวกินข้าวไปเลย กินข้าวไปเลย
โอเคงั้นผมทำปกติไปเลยนะครับเนาะลูกค้าจะได้ดูโอเคได้
ครับผม เอาข้าวไปเลยไหมเอาข้าวเลยดี กินข้าวไปเลย
เมนูกับข้าวให้หน่อย สปาเกตตี้ดีกว่า
ฮะสปาเกตตี้เนาะ
ผมให้เมนูเมนูอีกตัวหนึ่งครับผมจะเกี่ยวกับข้าวเลย
อ๋อมีกับข้าวเนี่ย
ใช่ใช่ครับผมก็คือตัวนี้ครับผม
อ่า
ตัวนี้ก็คือเมนูทั้งร้านเราก็คือเกี่ยวจากกับข้าวหมดครับเราจะทำแยก
โอ้ อ๋อนี่มีกับข้าวเลย
ใช่ครับผมเมนู
อันนี้ละกันเนี่ย พริกเผาพริกเผากุ้งครับผม
ได้ กุ้งนะครับเนาะได้ครับ
พริกเผากุ้ง นี่ครับโอ้โห durianism นะครับเชียงใหม่คาเฟ่นะครับผม แล้วก็นี่ครับกาแฟทุเรียนนะครับ นี่โอ้โห เดี๋ยวลองทานดูนะครับ ครับ นี่ครับ ครีมมี่ ทุเรียนเลย อร่อย โลโก้หน่อย มันมีฝรั่ง ฝรั่งชอบนี่ ชั้นหนึ่ง อันนี้กาแฟนะครับ ขอชิมได้ไหม เอาเดี๋ยวหลอดมีการเนี่ยเอาหน่อยนะครับเดี๋ยวลองชิมอยากกินกาแฟนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองชิมหน่อยนิดนึงเพราะว่าอยากจะรู้ นะครับเขาบอกให้คนด้วย นี่เขาบอกให้คนด้วยนะครับ คนหน่อย นะครับชิมด้วยนะ มีกาแฟมีกลิ่นกาแฟแล้วก็มีกลิ่นทุเรียน ลอยขึ้นมานะ โอ้ อร่อย <laughs> ใครชอบ นะครับพลาดไม่ได้เลยพูดเลยนะครับ อันนี้ก็อร่อยอันนู้นก็อร่อยนะ อันนี้มันปั่นเนาะ อันนี้มันปั่นนะครับอันนี้มันเป็นน้ำแข็งไม่เหมือนกันนะอันนี้ปั่นใครชอบสายปั่นนะ อันนี้นะ10นะครับเต็ม10ครับผมนะครับตัวนี้นะครับ ทั้งสองเลยทั้งสองเลย อันนี้ก็10เต็ม10 ทั้งสองเลยครับเครื่องดื่มผ่านคาเฟ่นี่ก็ต้องดูด้วยเครื่องดื่มถ้าเครื่องดื่มผ่านนี่ทุกอย่างก็ ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเอาอาหารก่อนเดี๋ยวอยากกินไอ้นี่มากเลยพิซซ่าคาเฟ่พิซซ่าทุเรียนนะครับเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลยนะครับพิซซ่าทุเรียนเดี๋ยวลองดู นี่ครับพิซซ่า ทุเรียนนะครับไม่มีหนามนะมีนะหนาม
มันจะมีนี่เลย
<laughs> ข้อหนามออกแล้วนะครับผมนี่เอาครับกินเลยนะเอาไงหั่นดิก่อนนั่นไงมีที่หั่นไหมเหรอ
ใช่เหรอ
อ๋อที่ตักที่ตัก
นี่
ที่ตักหรือที่หั่นที่ตัก นะครับ แล้วนี่อะไรนะนี่อะไร
วิธีราดเลย
ราดอะไร
ไว้ราด
ราดนมเหรอสับเลี่ยนเหรอ
นี่ไงที่หั่นอยู่เนี่ย
อะไร อ๋อเขาให้นี่ แล้วก็นมใช่ไหมราดเลยเหรอ เป็นกะทินะครับ อ๋อนี่ อ๋อ น้ำกะทินะครับผม เป็นของหวานนะเขาบอกเป็นของหวานมันคือของหวานร้อนๆเลย ชิมหน่อยนะพิซซ่านะครับ เกิดมาไม่เคยกินครับ <laughs> ต้องพูดคำนี้เพราะว่าไม่เคยกินจริงนะ ครั้งแรกเลยนะครับ อร่อย อร่อยครับ มัน หวานละมุนอ่ะอร่อย คอนเซ็ปต์ของที่นี่เลยนะครับ365 วัน มาวันไหนก็ต้องได้กินทุเรียนนะครับไม่ว่าจะหน้าทุเรียนไม่หน้าทุเรียนนะครับต้องได้กินนี่คือคอนเซ็ปต์ของที่ร้านเลยนะครับ อันนี้กินได้ไหม
ได้
<laughs> ได้ใช่ไหมกินได้ด้วยนะ นี่กินได้ อร่อย <laughs> อ่ะ กินไม่อยู่เลย กะว่าต้องให้จะกินข้าวก่อนแล้วก็กินค่อยกินพิซซ่าแล้วแต่ว่า แต่พิซซ่าก่อนเลยดีกว่า นะครับ แล้วก็มือหน่อย อันนี้คือของตากล้องนะสปาเกตตี้กันนะ
ซอสหมู
สปาเกตตี้ซอสหมูนะของตากล้องนะครับแล้วก็ ของน้ำนี่ก็จะเป็น ข้าวอะไรนะ
กะเพราอะไร
ข้าวพริกกุ้งหรืออะไรจำไม่ได้นะครับนี่ทุกจานก็จะประตกตกแต่งอย่างดีนะครับผมนะน่าทานมากเดี๋ยวขอชิมอันนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยวนกลับไปพิซซ่าใหม่ นะครับนี่ กุ้งนะครับคำเดียวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ อืม อืม อร่อยครับอันนี้เอาไป9นะครับ9เต็ม10กุ้งหอยกุ้งใช่ไหมนะครับส่วนพิซซ่านี่เอาไป10เต็ม10เลยครับ ทางร้านแถมมาให้นะครับผมนี่ครับมีทุเรียนไอศครีมเนื้อทุเรียนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมจะเป็นเนื้อทุเรียนสด
เนื้อทุเรียนเลยอืม
ทุเรียนกรอบครับผมจะเป็นใช่ครับจะเป็นทุเรียนกรอบด้วยใช่
ครับ อ๋อแล้วที่ร้านสังเกตที่ร้านก็คือทุกเมนูนี่ มีดอก
ใช่ครับจะเป็นดอกกล้วยไม้
กล้วยไม้หมดเลย
ใช่ครับดอกกล้วยไม้
ก็คือฝรั่งชอบเลย
ใช่ครับผมเราพยายามแต่งให้มันสวยงาม
ประดับใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับประดับใช่ครับ
ฮะ
สวยงามมาก
ทานได้ด้วยใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้ทานไป
อ่า
อันหนึ่ง
เป็นกล้วยไม้ทานได้
อ๋อ อ๋อโอเค
ทานได้แล้วเพิ่มสีสันให้
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมอ่ะนี่ครับเดี๋ยวรอลองดูนะครับนี่เป็นเนื้อเลยนะครับเป็นเนื้อทุเรียนอย่างนี้เลยนะครับ นี่โอ้โหตากล้องยิ้มเลย <laughs> ยิ้ม เอาเลยเหรอ เอาเลยนะโอเคอ่ะ เอานะครับไอติมทุเรียนนะครับผมอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอัลมอนด์นะครับนี่เอานะ เดี๋ยวนะขออีกทีนะ ขออีกทีนะขออีกทีก็จะอธิบายให้ฟังนะว่าเป็นไงนะ คือมันคือทุเรียนแหละแต่คราวนี้กำลังคิดว่ามันเป็นทุเรียน สายพันธุ์อะไร
โอ้
นึกออกไหมเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์มันจะไม่เหมือนกัน นะครับก็เลยพยายาม วิเคราะห์รสชาติอยู่นะครับ
เก่งเกิน เก่งเกิน
น่าจะเป็นหมอนทองครับ นะครับน่าจะเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับที่เขามาทำนะครับแต่ส่วนตรงนี้นี่ครับคือเนื้อนะ นี่ครับมันน่าจะแบบก็คืออยู่ในทุเรียนที่ว่าแช่เย็นอะนะครับ เนื้อเลย อร่อย นะครับ อร่อยเลยนะครับโอ้โห เพิ่งเคยกินหมดทุกอย่างหมดเลยนะแล้วเขาบอกว่า ไอเนี่ยกินได้นะครับเดี๋ยวกินดูดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อ
กินทั้งดอกเลยต้องกินทั้งดอก
ต้องกินทั้งดอกเลยนี่ ตักเลยครับนี่ตรงนี้เลยนี่ ตักทุเรียนไปใส่อย่างนี้เลยนะ นี่เลย นี่ก็ต้องกินกันอย่างนี้ นี่ แล้วก็ เอาเนื้อด้วยเนื้อด้วยเนื้อด้วยนะ เนื้อด้วยเนื้อด้วยเนื้อทุเรียนด้วย แล้วก็จับเลยครับเอาตากล้อง <laughs> นะใช่ไหมนะครับดูนะนี่ครับ เอานะ อร่อย หาหนึ่ง โอ้ยต้องลองต้องลองอร่อยจริงไม่ได้โม้ นะอร่อยเลย เอาเลยครับนี่10 เต็ม 10ครับ ไม่หักเลยนะ10 เต็ม 10สุดยอด กินก่อนนะเดี๋ยวมาปิด เอาละครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับได้เวลาเดินทางกลับนะครับนี่ครับ durianism นะครับเดี๋ยวไปคุยกับน้องกันอีกทีนึงนะครับฝากร้านนิดนึงครับ
อ่า สำหรับคนที่รักทุเรียนนะคะก็เชิญได้เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราย้ายร้านจาก ที่นิมมานซอย7นะคะ เราย้ายมาถาวรเลยมาที่หน้าวัดพระสิงห์นะคะ ก็คืออยู่ในคูเมืองเลยนะคะ
ครับ
จะมีเครื่องดื่มเกี่ยวกับทุเรียน ขนมหวานเกี่ยวกับทุเรียน
อืม
แล้วก็มีผลไม้อย่างอื่นด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีกาแฟมีอาหารด้วยนะคะ
ครับ
ก็ถ้ายังไงมาเชียงใหม่ก็มาแวะได้นะคะใช่ค่ะ
แวะมานะครับ
เรามีทุเรียนให้ทั้งปีเลย 365 วันค่ะ
สำหรับทุเรียน lover แนะนำเลยนะครับผมแล้วก็เปิด
ฟรีมีสมูทตี้
นะครับการเขาสโลแกนก็คือ365 วัน
<laughs> ใช่ค่ะ มีทุเรียนให้กินเลย
ต้องมีทุเรียนให้กิน
ได้ใช่ค่ะ
นะครับผมนี่คือสโลแกนสำคัญของร้านเลย
ใช่
นะครับแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิด8โมงเช้าจนถึง2ทุ่มนะคะ
ครับเปิดวันไหนหยุดวันไหนครับ
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ เรา
เปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันเลยค่ะ
นะครับเปิดทุกวัน
ก็ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสพิเศษหรือว่ามี
ทุเรียนก็ ครับ
ร้านจะปิดหรือว่ามีอะไรเราจะอัปเดตในเพจนะคะก็
อ๋อเพจอะไรครับเพจอะไรครับ
ฝากเพจเป็น durianism พระสิงห์นะคะใน Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็น
อ่า
TikTok ก็มีนะคะ ก็พิมพ์ว่า durianism พระสิงห์เลยค่ะ
อ่า
IG ก็มีค่ะ ก็คือ
โอเค
search หาชื่อเราได้เลยนะคะใน Google ก็ขึ้นเลย
ครับ นะครับแนะนำก็ Google Map เลยนะเพราะว่าน้ารู้จักร้านนี้ก็จาก Google Map นี่แหละนะครับ search คำว่าทุเรียนคาเฟ่ง่ายๆขึ้นเลยนะครับ durianism นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณ
<laughs> ได้
คุณอะไรนะฮะ
เข็มค่ะ
คุณเข็มนะครับแล้วก็
ค่ะดูแลร้านค่ะถ้าเกิดว่าท่านไหนจะมากินเลี้ยงหรือว่ามาจัดกิจกรรมอะไรก็แจ้งมาก่อนได้นะคะ
แล้วก็ทีมงาน ครับ ครับผมนะครับก็ต้องขอบคุณคุณเข็มแล้วก็ทีมงานของ
ค่ะ
durianism นะครับคาเฟ่ทุเรียนนะครับที่จังหวัด
เชียงใหม่
เชียงใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนนะครับอย่าลืมติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ